อืม อืม โยนโยนโยน โยนชิงช้า อำนาน้องนาย อำนาน้องปอง ควายมีท้อง ออกลูกเป็นพัน ขนมทอดมันสองอันติดเบี้ย ซื้อไข่เหี้ย ถวายต้นโพ แก้วหน้าโนรักสมโอเข้าไปกิน เขาจับตัวได้ ร้องไห้ นอนโกนด้วย พี่พี่ เห็นพี่พี่ไหม ตื่นแล้วไง หรือละเมอ กระต่ายกระต่ายหรือวัวเนี่ยสรุป เป็นกระต่ายหรือเป็นวัว หูดีจริงๆเสียงดังไม่ได้เลย หูดีหีดู <laughs> หีดูหูดี ลูกชายแม่ไปนอน นอนเออลูกชายแม่ดื้อนะลูก เลี้ยงง่ายๆโตไวๆ อืมนอนกุนว่ะ ลูกชายแม่นอนกุน อืม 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 ลุกอีกแล้ว หูดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงค่ะดูหูมันหูมันฟังอยู่นะเห็นไหม แล้วก็นอนแมปแล้วก็ตื่นแล้วก็แมปแล้วก็ตื่น เนี่ยหูดีจริงๆกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก อ่ะจะนอนไหมสรุป อืมตะเค็งนอนเยอะ เถียงอะไร บ๊ายบาย